นายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชโรงพยาบาลท่าแซะตำบลทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยได้ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งวัคซีนนำมาฉีดในครั้งนี้เป็นวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม พอสว จากศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งจังหวัดชุมพรได้รับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันการระบาดโควิด -19 จำนวน 5,000 โดส 2,500 คนเพื่อกระจายในกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงพระนักบวชผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนจังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรได้มีการกำหนดการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั้งจังหวัดในวันที่ 9 กันยายน 2564 โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว พร้อมอาสาสมัครพอสว ได้พร้อมใจกันมาจัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันการระบาดโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าแซะณโรงพยาบาลท่าแซะนอกจากนี้อาสาสมัครพอสว ก็ได้ออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ณ โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งของจังหวัดชุมพร